สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกคน ในตอนที่ สิบสี่ ของกิจกรรมลมหายใจแห่งความสุขนี้ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว ที่เราหายใจเข้า เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของทุกๆสิ่งที่เราได้พิจารณา หายใจออก เราเห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่คงทน ความเป็นของชั่วคราวของทุกสิ่งที่เราได้พิจารณา ในตอนที่ สิบสี่ นี้ หายใจเข้า เราเห็นความจางคลาย หายใจออก เราเห็นความจางคลาย เห็นความจางคลายในความยึดติด เห็นความจางคลายในความทุกข์ ความที่เราเคยยึดมั่นว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้น เมื่อเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้ว ความยึดติด ยึดมั่นเหล่านั้น มันได้จางคลายไป จิตใจเราเข้าถึงความเบาบาง โปร่งสว่าง หายใจเข้า เห็นความจางคลายของจิตใจ หายใจออก เห็นความจางคลายของจิตใจ นี่คือสิ่งที่ลมหายใจแห่งความสุขกำลังจะพาเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริง คือมีความรู้เท่าทันในทุกๆสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ตำแหน่งเงินทองชื่อเสียง แม้แต่ร่างกาย และจิตใจของเราเอง มันก็ไม่มีความคงทน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรารู้และเข้าใจ ถึงสภาพความเป็นจริงแล้ว มันก็เกิดความจางคลายในความยึดติด หายใจเข้า หายใจออก จางคลายในทุกๆสิ่ง มีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ สวัสดีครับ